สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน เดี๋ยววันนี้เรามา ซ่อมเครื่องซักผ้าพานาโซนิกนะครับ เดี๋ยวดูรุ่นกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ ก็ รูปร่างหน้าตาเขาก็จะเป็น แบบนี้นะครับ อาการของเครื่องนี้คือขึ้น U12 นะ เดี๋ยวผมจะเสียบไฟให้ดูนะ เสียบไฟนะครับ มีลูกค้า <coughs> ส่งมาบอก ไม่ปั่นแห้งนะครับ ไม่ปั่นนะครับ นี่นะ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ เริ่มทำงานเลย ลองดูนะครับ สักพักหนึ่งเขาจะขึ้นมา U12 นะ รอสักพักนะครับ นะ นี่ฮะ นี่ครับ ขึ้น U12 นะครับ อาการขึ้น U12 ของ พานาโซนิก นะครับ จะเป็นอาการ ของสวิตช์นะครับ จะเป็นอาการของสวิตช์นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะทำการซ่อมนะครับ ก็คือ การตรวจซ่อม โค้ด U12 ของ พานาโซนิค เราก็ <coughs> มันจะมีสวิตช์ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ เราต้องรื้อ ฝาออกนะครับ แล้วก็มี สวิตช์ที่เป็น ขาสวิตช์ ตรงที่ เราจะปิดฝานะครับ สองตัวนี้เราตรวจสอบก่อนนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดู สายไฟนะครับ นี่ดู วงจรนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวผมจะ รื้อฝาก่อน แล้วค่อยต่อกันครับ ครับสำหรับวิธีเปิดก็จะมีน็อตตรงนี้นะครับ ที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีก ที่หนึ่งนะครับ ข้างหลังมี2ตัวนะครับ แล้วก็ด้านข้าง ก็จะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่ง นี่นะครับ เราก็แกะ สติกเกอร์ตัวนี้ออกแล้วก็มีน็อตอยู่ นะครับ เรามาหมุนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพาดด้วยก่อนเนาะ มาต่อกันครับ นี่นะ หลังจากที่แกะออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่เปิดฝาบนขึ้นมาแล้วนะครับ ฝาบนฝาครอบนะ ก็จะเห็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ที่เป็นตัว ป้องกัน การส่ายของถัง นะครับถังซักนะครับ ถ้าส่ายมากไปมา มันก็จะ มาโดนขาสวิตช์เนี่ยแล้วก็จะหยุดการทำงานนั่นเองนะครับ อาการ แบบนั้นจะเกี่ยวกับโช้คนะครับบางทีโช้คมันเสียมันก็จะส่ายแรงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับตัวที่ว่าที่ผมบอกว่าเขารับสัญญาณแม่เหล็กจากข้างบน สัญญาณแม่เหล็กจากข้างบนจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะ นี่นะจะอยู่ในช่องเนี่ย นะครับ บางที วงจรตรงเนี้ย มันจะ มี ความผิดปกติอยู่นะครับเดี๋ยวเราทำการรื้อออกมาดูตรวจสอบดูแล้วก็ ถ้าเห็นความผิดปกติก็ทำการซ่อมนะครับ หรือเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ลองดู นะครับอาการ U12 เนี่ย ถ้าแก้ไขตรงนี้ไม่หายเราค่อย เข้าสู่กระบวนการต่อไปนะครับเราเดี๋ยวผมจะแกะมาดู ครับผมนี่นะพอเรา หมุนน็อตออกแล้วนะครับคลายน็อตออกแล้วเราก็อันนี้แกะง่ายๆนะครับแกะออกเลยนะครับมันเป็นที่ล็อกอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวแกะ นี่นะ พี่น้องมาดูนะอันนี้ ผมยังไม่ได้แกะนะครับก็มาดูกันเลยนะดูพี่น้องดู เนี่ยฮะ นะครับ เต็มเลยครับ นะครับ ซึ่งอย่างนี้ยังไงก็เรียบร้อยนะครับ คือเขามาทำรังใส่ตรงนี้เลยนะ อย่างนี้อันนี้ไม่ได้นะครับเราต้องดูว่ามีอะไรเสียหายเดี๋ยวหมุนน็อตตัวนี้ออกมานะครับ พี่น้องมาดูกันทีนี้ นี่นะอาการนะครับผมจะให้ดูเต็มๆนะฮะ นี่ครับพอไขออกมาแล้วเป็นยังไงฮะ อย่างนี้มันจะทำงานได้ยังไงครับดูใกล้ๆเลย นะครับ นี่นะฮะเขาทำรังไว้เลย นะครับผม ก็ อย่างนี้เราต้อง น่าจะได้เปลี่ยนนะครับน่าจะได้เปลี่ยนนะฮะมัน เต็มที่เลยนะครับ เสียแน่นอนนะครับขึ้นเกลือมาแล้วนะครับขึ้นสนิมขึ้นอะไรหมดเรียบร้อยนะครับเกิดจาก เยี่ยวมด นะครับเขาทำรังใส่นะครับก็ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนนะครับผมมองว่า ตัวนี้ 100% นะครับไอตัวนี้เราก็อย่าเพิ่งทำ นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนก่อน แล้วค่อยมาดูอาการ ต่อไปครับ ครับผมก็ นี่นะครับพี่น้องนะครับ ก็ เผื่อจะได้อะไรมาก็ มืดค่ำเลยนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนดูนะครับ นี่คือของใหม่นะครับ ของใหม่เลยนะครับสั่งมานะครับ อันนี้คือ ของที่ มดขึ้นนะครับที่ผมล้างแล้วนะ IC นะครับเดี๋ยวกล้องผมก็นะฮะ IC ตัวนี้นะครับ หายไป1ตัวนะครับ ไม่รู้ IC หรือตัวอะไรนะตรงนี้นะครับ นี่ที่ครบจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะครับ นี่นะ เดี๋ยว จะทำการใส่เข้าไปนะครับประกอบเข้าไปตรงนี้แล้วก็ หมุนน็อตล็อก ยึดให้เรียบร้อยแล้วก็มาลองเปิดเครื่องดูครับ โอเคครับ ครับหลังจากที่เราเปลี่ยนใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือของเก่าตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันดูครับ จะปิดฝาลงเนาะ นะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับต้องระวังอย่าให้มันหักนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ มา ทีนี้เรามาลองกันดูครับ นะครับ เขาก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะเขาจะอยู่ตรงนี้เนาะ นะครับ แต่ผม จัดให้ดีนะครับ เรายังไม่ยึดน็อตนะเราลองเสียบปลั๊กไฟดูก่อน นะครับ เสียบปลั๊กดูนะ ครับ เปิดเครื่องครับ เครื่องไม่เปิด เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราลองเปิดนะครับ เกมมัน มือเดียวมันไม่นั่นนะฮะจัดใหม่นะครับ นี่นะฮะเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ ลองดูว่าเครื่องเขาจะชั่งน้ำหนักนะครับ ชั่งน้ำหนักผ้าจะหมุนซ้ายขวานะถ้าทำงานก็คือปกตินะครับ อันนี้เรากดเริ่มก่อนเนาะ มาแล้วครับมาแล้ว นะฮะหมุนแล้ว นะครับ โอเคนะครับ นี่คือการทำงานนะครับ นี่คือการทำงานที่ ถูกต้องนะครับ นี่คือการทำงานที่ถูกต้อง แสดงว่าเนี่ยทำงานปกตินะครับ ทำงานปกติแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเขากำลัง เติมน้ำนะครับกำลังเติมน้ำ นะครับ ก็ อย่างนี้ถือว่า นะฮะน้ำเข้าไปแล้วครับ นะ โอเคอย่างนี้ถือว่าทำงานนะครับอย่างนี้ถือว่าทำงานแล้วก็ทำการประกอบเครื่อง แล้วก็ส่งลูกค้าได้เลยนะครับก็สรุปนะครับ พานาโซนิคนะครับถ้าขึ้น U12 นะครับก็ ให้ทำการไล่เช็ค ตัว พวกที่เป็นสวิตช์นะครับ ที่เป็นสวิตช์เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ทุกจุดนะครับแล้วก็รวมทั้ง สายไฟด้วยว่า มีส่วนไหนที่มันขาดอะไรหรือเปล่านะครับก็ไล่เช็คไปทีละจุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านที่กำลัง พบปัญหาหรือ ทุกท่านที่รับชมนะครับก็ขอฝาก ช่อง งานซ่อมสารพัดช่างของเดี่ยววรวีไปด้วยนะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมเดี๋ยวค่อย พบกันอีกที คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ